วันชนะศึกบ้านหมากแข้ง ในพื้นที่รอยต่อ3จังหวัด ครอบคลุมอำเภอหล่มสักและหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายและนาแห้วจังหวัดเลย อำเภอนครไทยและชาติการจังหวัดพิษณุโลก นับจากวันเสียงปืนแตกที่บ้านห้วยทรายใต้อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก เมื่อ 20 พฤศจิกายน 2511 เป็นต้นมา ปฏิบัติการผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์รุนแรงขึ้น ซุ่มยิง ซุ่มโจมตี ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ และลอบยิงราษฎรบาดเจ็บเสียชีวิต ตามรอยพระบาทยาตราบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย จากวันนั้นถึงวันนี้จะผ่านมากี่สิบปี ความทรงจำความจงรักภักดีไม่มีลืมเลือน เสียงเล็กๆจากแผ่นดิน คนของพระราชา ที่ตั้งรกรากอยู่บนยอดเขาสูงที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาขนาดใหญ่ มายาวนานเกือบพันปี สืบเชื้อสายมาแต่พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัย วิถีชีวิตที่สงบสุขท่ามกลางขุนเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อหมากแข้งเป็นเป้าหมายที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ต้องการยึดเป็นฐานปฏิบัติการเนื่องจากอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะในการขยายไปสู่การโจมตีพื้นที่อื่นๆ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จมาทรงเยี่ยมชาวบ้านด้วยพระราชหฤทัยห่วงใย เมื่อ 21 ธันวาคม 2516 พระราชทานโครงการเย็นศิระ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างอาคารเรียน พระราชทานนามว่า โรงเรียนเย็นศิระในพระบรมราชินูปถัมภกสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านหมากแข้ง ซึ่งเป็นแห่งเดียวของประเทศ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จมาทรงเปิดป้ายโรงเรียนและพระราชทานลายผ้าราชินีให้เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านหมากแข้งเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2518 สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ลอบเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ผู้ก่อการร้ายได้วางกำลังโอบล้อมไว้ทุกด้าน ระดมยิงเข้ามาทุกด้านตลอดเวลา มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส เฮลิคอปเตอร์ที่ไปรับผู้บาดเจ็บถูกผู้ก่อการร้ายยิงตก ถูกบ้านเรือนของราษฎร ชาวบ้านเข้าช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บ หน่วยเหนือส่งกำลังไปช่วยเหลือ ผู้ก่อการร้ายระดมยิงจนไม่สามารถนำเฮลิคอปเตอร์ลงได้ ต้องนำกำลังทั้งหมดไปส่งลงที่ฐานบ้านห้วยมุ่น แล้วเดินเท้าไปยังฐานบ้านหมากแข้ง ระหว่างทางผู้ก่อการร้ายได้ซุ่มยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอีก ยามนั้นคือช่วงเวลาวิกฤตของชาวบ้านหมากแข้ง ทุกคนหวาดกลัว ระส่ำระสาย ขวัญเสีย เหนื่อยล้า สิ้นหวัง ขาดการติดต่อจากภายนอก แต่พวกเขาสัญญากันว่าจะไม่ทิ้งหมู่บ้าน นายถวิลบุญประสบ อายุ 19 ปีในขณะนั้น ซึ่งเป็นหัวหน้าเยาวชนและลูกเสือชาวบ้าน ได้รวบรวมเพื่อนเยาวชนได้7 คน จัดเวรยามอาสามาเฝ้าคุ้มครองเฮลิคอปเตอร์ลำที่ตกนั้น ท่ามกลางความหวาดหวั่นว่าเฮลิคอปเตอร์จะระเบิดซ้ำ คนจะตาย ผู้ก่อการร้ายจะยิงถล่มอีก ชาวบ้านหลายคนนำปืนมาอาสาช่วยตำรวจยิงต่อสู้ผู้ก่อการร้าย 7 วันที่ชาวบ้านหมากแข้งถูกโอบล้อม 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีรับสั่งให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชอิสริยยศในขณะนั้น ทรงไปบัญชาการรบณสมรภูมิบ้านหมากแข้งด้วยพระองค์เอง พระองค์ได้เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปฐานปฏิบัติการบ้านห้วยมุ่นที่นี่พระองค์มีรับสั่งกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3ในขณะนั้นด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่า จะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ และแม้ว่าแม่ทัพภาคที่ 3จะกราบบังคมทูลทัดทานเนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แต่พระองค์ก็ทรงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ จากนั้นทรงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง รับสั่งให้นักบินนำเครื่องมุ่งตรงไปยังฐานบ้านหมากแข้งทันที ในขณะที่เสียงปืนเสียงระเบิดรุมล้อมหมู่บ้านหมากแข้งเข้ามาเป็นระยะระยะ วันนั้นบรรยากาศอึมครึมเพราะเป็นช่วงฤดูหนาว เวลา 15:30 น.ชาวบ้านเห็นเฮลิคอปเตอร์สีแปลกตาเสียงดังตัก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 มาทางฟากฟ้าด้านทิศเหนือ มาลอยนิ่งทำมุม 90 องศาเหนือหมู่บ้าน แล้วค่อยๆลดระดับลงมาสูงจากพื้นดินประมาณ2 ช่วงคน ฝุ่นปลิววิบแวบวิบแวบ พระองค์ทรงกระโดดลงมาโดยที่ฐานเฮลิคอปเตอร์ยังไม่ทันแตะพื้น แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็ม้วนตัวหมุนกลับบินขึ้นทันที พระองค์ทรงวิ่งโผอย่างสุดกำลังไปทำการบล็อกคุ้มกันให้เฮลิคอปเตอร์ลำอื่นส่งทหารลงมาจนครบ ใครกันนะ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ฟ้าชายมา เจ้าฟ้าชายมาแล้ว ชาวบ้านไม่กลัวอะไรแล้ว แม่ทัพใหญ่มาแล้ว อย่างไรเราก็ไม่แพ้ ทุกคนเล่าด้วยรอยยิ้ม น้ำตาคลอ ณ ฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้ง พระองค์ทรงวางแผนยุทธวิธีการสู้รบอย่างรัดกุม พระราชทานคำแนะนำแก่ทหาร ถึงวิธีการวางกำลัง การจัดฐาน การวางระบบป้องกันตนเอง การลาดตระเวน พิสูจน์ทราบ การกำหนดมุมยิงของปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิด สัญญาณเตือนภัย ยุทธวิธีปฏิบัติการในพื้นที่ป่าเขา รวมทั้งได้ทรงกระทำเป็นตัวอย่าง จนถึงเวลา 16 นาฬิกา ผู้ก่อการร้ายยังคงระดมยิงก่อกวนตลอดเวลา พระองค์ทรงบัญชาการให้ทหารยิงตอบโต้ หลังจากนั้นทรงบัญชาการให้ชุดปฏิบัติการออกลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ โดยทรงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดด้วยพระองค์เอง ทั้งที่แม่ทัพภาคที่3ได้กราบบังคมทูลทัดทาน เพราะเส้นทางยากลำบากต่อการเคลื่อนที่และเสี่ยงอันตรายรอบด้าน แต่พระองค์ทรงมีรับสั่งว่าฉันต้องไป เพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร ขณะนั้นผู้ก่อการร้ายได้ระดมยิงมายังชุดปฏิบัติการของพระองค์ เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว แต่มิได้ทรงหวาดกลัว ทรงมีพระสติมั่นคง สั่งทหารให้ดำเนินกลยุทธ์ยิงโต้ตอบ จนผู้ก่อการร้ายล่าถอย ทรงไม่รอช้า เร่งเข้าฟื้นฟูขวัญกำลังใจแก่ราษฎรทันที พร้อมกับทรงขอให้ราษฎรทุกคนเชื่อมั่น เราอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัว เป็นกระแสพระราชดำรัสที่ชาวบ้านจดจำได้ขึ้นใจมาจนปัจจุบัน หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณที่เฮลิคอปเตอร์ถูกยิงตก ทรงตรวจสภาพเฮลิคอปเตอร์อยู่เป็นเวลานาน แล้วเสด็จกลับมาที่ฐานปฏิบัติการ เสวยพระกระยาหารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากแก่ผู้ใดเลย ช้อนสังกะสี จานสังกะสี เสวยข้าวจี่แบบชาวบ้าน และอาหารกระป๋องที่ตำรวจปรุงให้เสวย เจ้าหน้าที่ยังคงจดจำคำที่พระองค์ตรัสว่า อะไรก็ได้ เรารับประทานได้หมด คืนนั้น เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง รุ่งขึ้นจะเป็นวันลอยกระทง พระองค์ทรงเด็ดดอกเข็มมาลอยในขันน้ำ สวดมนต์แล้วทรงนำขันดอกเข็มไปลอยในโอ่งน้ำที่หน้าตำหนักพระ ร้องเพลงสั้นๆว่าลอยกระทง ลอยกระทง แม้นอยู่ในสนามรบ พระองค์ก็มิทรงลืมประเพณีชาติอันงดงาม พระราชทานขวัญกำลังใจแก่ทหารตำรวจ แม้ว่าเราอยู่ไกลบ้านบนภูสูง ท่ามกลางเสียงปืน แต่เราก็ลอยกระทงอย่างมีความสุขได้ คืนวันนั้น อากาศหนาวเย็นเยือกหมอกลงจัด เวลา 22 นาฬิกา พระองค์เสด็จตรวจรอบฐานปฏิบัติการ ชาวบ้านบอกว่า พระองค์บรรทมหลับกี่ชั่วโมงไม่รู้ ตื่นมานึ่งข้าวตอนตีสี่ เห็นพระองค์เสด็จออกมาจากป่า รักพระองค์ที่สุด คิดถึงพระองค์สุดหัวใจ ที่นี่ที่ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมานอนในหลุมบุคคล ซึ่งมีความลึกประมาณ2 ฟุต หลังคามุงด้วยหญ้าคา มีผ้าปันโจปูรองพื้น เป้สนามหนุนพระเศียร ในเครื่องแบบทหารที่ทรงนำไปเพียงชุดเดียว ไม่มีแม้เสื้อแจ็คเก็ตหรือผ้าห่มกันหนาว ที่นี่คือสถานที่แห่งความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา รุ่งเช้าของวันที่ 6 พฤศจิกายน 2519 อากาศยังคงเหน็บหนาว พระองค์เสด็จตรวจการวางกำลังและทรงควบคุมการกู้กับระเบิดรอบฐาน และมีรับสั่งให้จัดกำลังออกพิสูจน์ทราบเส้นทางและพื้นที่เนินเขาบริเวณหมู่บ้านอีกครั้ง จนเมื่อพระราชทานวิธีรักษาการป้องกันฐานปฏิบัติการและการคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ราษฎรแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปทรงปลอบขวัญชาวบ้านและเด็กนักเรียนที่โรงเรียนเย็นศิระบ้านหมากแข้งที่เคยถูกผู้ก่อการร้ายยิงปิดล้อมและยึดไว้ พระราชทานพระราชดำรัสให้กำลังใจว่า ไม่ต้องกลัว ขอให้ทุกคนตั้งใจขยันขันแข็งทำมาหากิน เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารจะดูแลความปลอดภัยให้ และพระองค์จะกลับมาหาอีก ในขณะนั้นเด็กๆนักเรียนคงไม่รู้หรอกว่า นายทหารหนุ่มผู้มาอยู่เป็นเพื่อนพวกเขาในยามนั้น เป็นถึงพระราชโอรสของพระประมุขแห่งชาติ จากนั้นทรงประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปทรงเยี่ยมทหารตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับ และในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2519 พระองค์ได้เสด็จกลับมาเยี่ยมชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทรงติดตามสถานการณ์ ตรวจผลการซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎร และพระราชทานสิ่งของแก่นักเรียนและชาวบ้าน สร้างความปิติยินดีแก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ราวกับปาฏิหาริย์บังเกิด การสู้รบอันยาวนานก็สิ้นสุดลงหลังจากนั้น แม้จะทรงชนะการสู้รบที่บ้านหมากแข้งแล้ว แต่ความรักและความห่วงใยชาวบ้านหมากแข้งยังอยู่ในพระราชหฤทัยเสมอมา เนื่องจากการเดินทางไปมาไม่สะดวก ต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้าออกเป็นวัน จึงทรงมีพระราชดำริสร้างถนนให้ชาวบ้าน อีกไม่กี่ปีหลังจากนั้น ถนนพระราชทานจากน้ำพระทัย ถนนสายเจ้าฟ้าชายก็ถูกสร้างขึ้น เพื่อเปิดประตูบ้านหมากแข้งสู่โลกภายนอก วันนี้ชาวบ้านต่างพากันพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ด้วยความขยันขันแข็ง ตั้งมั่นในคติธรรมทางพระพุทธศาสนา มีศูนย์เรียนรู้ตามโครงการเย็นศิระพระราชทาน เป็นแบบอย่างของหมู่บ้านวิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน และได้พร้อมใจกันสร้างอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง เพื่อบันทึกพระวีรกรรมและพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 มหาวีรกษัตริย์ยอดนักรบของพวกเขา ทุกวันที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 15:30 น.ของทุกปี ชาวบ้านหมากแข้งจะพากันมานั่งรอเฝ้ารับเสด็จ และก้มกราบฝ่าพระบาท น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ณ ผืนดินที่รอยพระบาทก้าวแรกของพระองค์กระโดดลงมาสู่บ้านหมากแข้ง วันสำคัญที่จะต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย วันชนะศึกบ้านหมากแข้ง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว